สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาดู มะพร้าวทะเลนะครับมะพร้าวทะเล บางคนก็เรียกว่ามะพร้าวแฝดนะครับ เวลาของเขามี ลูกแก่จัดในเวลาผ่าออกมามันก็จะเหมือนกับเป็นสองพูนะครับเขาเรียกว่ามะพร้าวแฝด นะครับอันนี้ก็ตอนนี้เราก็อยู่สวนนงนุชนะครับแล้วก็ พอดีเดินมาเจอนะครับ ต้นประหลาดนะครับลูกประหลาดต้นหนึ่งก็เลยมาดูนะครับ แล้วก็เป็นต้นมะพร้าวทะเลนะครับ ลูกของเขาจะลูกใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากแล้วก็หนักด้วยนะครับต้องทำคานค้ำไว้ นะครับมะพร้าวแฝดมะพร้าวทะเลนะครับอยู่ที่สวนนงนุชนะครับ เป็นต้นไม้ที่แบบว่า หวงห้ามมากนะครับสำหรับที่นี่ครับแล้วก็ มีกุญแจ ล็อกไว้อย่างดีเลยนะครับ ก็จะพามาดูใกล้ๆเลยมะพร้าวทะเลนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นก็มาดูได้นะครับที่สวนนงนุชนะครับ มะพร้าวทะเล นะครับ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นพระเทพมาปลูกไว้นะครับดู นะครับ เราพาดูป้ายนะครับ นี่ครับ สมเด็จพระเทพนะครับ ปลูกเมื่อวันที่5มีนานะครับ2542นะครับ สำหรับใครที่อยากมาดูนะครับก็อยู่แถวๆนะครับ เรียกว่าอะไรแถวๆพวกหอประชุมนันทานะครับแล้วก็ ตรงที่เป็น สวนก้อนหินนะครับ ก้อนหินกลมๆนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่แถวๆสวนมดนะครับสวนมด ครับก็มาดูได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มะพร้าวทะเลนะครับโอเคครับสวัสดีครับ